จะร้องไห้ ไหนๆเราก็มี Klee C1 เนาะแล้วเพื่อเอาไปทำเป็น showcase อะไรต่างๆเราก็ควรมี Klee C2 แต่จริงๆก็อยากได้ C4 นะแต่เอา C2 ก่อนแล้วกัน ค่อยว่ากันเรื่อง C4 เพราะว่า อย่างที่รู้นะดวงผมมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ ก็ล่าสุดที่ผมสุ่มไป โอเคนับจากหนึ่งเลยดีกว่า <laughs> โอเค นับจากหนึ่งเลยดีนะ จะได้จริงเปล่าวะไม่น่าได้ผมว่า soft pity แน่เลยวะผมว่าเพชรที่เตรียมมาไม่น่าพอแล้วร้านก็ปิดอยู่ด้วย แย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้วแบบแย่แล้ว แย่แบบแย่จริงๆ เอาไงดีวะ น่าจะออกก่อนไหม เราที่20ปาปาล่า ไปไหนก็ไปเลยนะหล่อน30อย่าง ซูโครส40ก็อย่าง soft pity แล้วทำไมไม่ออกตัวละครจะได้เอาเหรียญฟรีมาซูม50ได้เรียบร้อย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย จะได้ย่อยมาเป็นเหรียญได้ ป้าโถย อยู่ไหนเอ่ย5เหรียญ เก็บไว้ก่อนแล้วกันพวกนี้ อันนี้รอบที่60ไม่พอ เพชรไม่พอ ไม่พอแน่ๆ <laughs> ไม่พอแน่ๆ <laughs> โอเค ดวงผมก็ยังเสมอต้นเสมอปลายนะก็ แม่งเอ้ยไม่พอร้านปิดอีกตอนนี้อ๋อ พรุ่งนี้แล้วกันนะ <laughs> พรุ่งนี้แล้วกัน <sighs> ตอนนี้เรามี ทุนอยู่เท่าไหร่ อยู่ หมื่นนี้โอเคโอเคได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว ซึ่งล่าสุดที่เราสุ่มไปเราได้อะไรบ้างหน้าที่3หน้าที่4หน้าที่5 6 7 8 9 10ไกลเหมือนกันนะ10ก็แปลว่าโรที่60แล้วอันนี้ก็คือโรที่70 70โอเคโรที่70และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่นะครับผมก็ขอแนะนำ Razer Gold เลยนะครับเพราะช่องทางนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกเติมเกมได้หลายเกมมากในราคาที่คุ้มค่ามากจริงๆนะครับและถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจนะครับเพื่อนๆก็สามารถซื้อ Razer Gold Pin ได้ที่ 7-Eleven นะครับหรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับมีหลายช่องทางมากๆนะหรือว่าจะสั่งซื้อผ่านทางด้านของ The Hunt Shop ก็ได้เหมือนกันนะฮะเพราะทางร้านเองก็มี Razer Pin ที่ค่อนข้างถูกกว่านะฮะและนอกเหนือจากนั้นทางร้านเองก็มีโปรโมชั่นอีกมากมายด้วยนะก็ลองดูกันได้นะครับและที่สำคัญเกี่ยวกับการเติมด้วย Razer Gold นะครับทุกๆครั้งที่เพื่อนๆเติมด้วย Razer Gold Pin เพื่อนๆสามารถนำรหัสที่เติมเสร็จแล้วไปแลก Razer Silver และสะสมไว้แลก Gaming Gear ได้อีกด้วยนะฮะและถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปสนับสนุนกันด้วยนะครับ อ่ะ มาได้เวลาสุ่มต่อ จัดไป รอบที่70 soft pity นะ รู้อยู่แล้วแหละ soft pity รู้อยู่แล้วแหละ รู้อยู่แล้วแหละ71นะครับ71จริงเผื่อไว้สัก 4,000 เลสอะ71 71โอเคได้ตัวละครก็ดีแหละจะได้เอาเหรียญไป แลกเป็น ลูกแก้ว72โอเคโอเคโอเค73 74 soft pity ยังไงก็ soft pity มาอย่างเงี้ย75ขออย่างเดียวอย่าหลุด rate โอเค มา หลังจากนี้คือจุดที่ ผมมีโอกาสได้5ดาวเยอะมากๆ76ขึ้นไป รอบที่76อาจจะออกรอบนี้เลยด้วยซ้ำ76อย่า 77อ้าวย่างไกลเหมือนกันนี่นะ78อ้าวยังโอเคเอาว่ะมันเล่นว่ะ แบบ79เอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ hard pity เหรอ hard pity เหรอ80เอ้ยโอเค อยากดู เฮ้ยแต่ เมื่อกี้เห็นเปิดตาซ้ายแล้วเห็น Mona 48เจ็บ มันเช็คเจ็บซะเหลือเกิน
ただ、騎士が小難しいところは簡略。
อะไรวะเนี่ย อ๋อ คือ จะไม่มีวันไหนที่แบบผมจะได้แบบว่า ได้ตามเด็กกับเขาบ้างเหรออย่างน้อยก็ออกตัวละครเยอะๆหน่อยก็ดีจะได้แบบลดต้นทุนในการสุ่มลง โอ้โหโคตรเซ็งเลยตอนที่เซ็งมากเลยนะ5 ดาวเลยได้ไหม ไม่เลย <laughs> 5 ดาวเถอะนะคือตอนนี้มันการันตีแล้วแหละแต่แบบ5 ดาวเถอะนะอ๋อเหอะ40ยัง 50โอ้60เอ้ยสวย สวยตอบผิดตีอีกแล้ว ผมเชื่อไหมผมนับครั้งได้เลยตอนที่ผมหลุดก่อน soft pity อ่ะจริงๆนะผมนับครั้งได้เลยคือ ผมเนี่ย ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่เกินแบบ ประมาณอยู่แถวๆ10 รอบเนี่ยที่ผมได้แบบ ก่อน soft pity แล้วนอกเหนือจากนั้นอ่ะประมาณ 20-30 ครั้งผมได้หลัง soft หลัง pity ทั้งหมดเลยหมายถึงหลังก่อน soft pity หรือก็คือ soft pity หมดเลยเนี่ย แล้วผมเชื่อเลยนะผมเชื่อเลยเกิน50 ครั้งผมหลุดเลย เชื่อเลย จริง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  ผมเชื่อเลย อันนี้คือได้แน่นอนแหละ10 โลเลยเลยตั้งแม่งแม่ง จะร้องไห้ อันนี้คือ soft pity นะ ไม่ต้องตกใจนะ ไม่ใช่ผมจะได้ก่อนนะ อันนี้คือ soft pity อันนี้ 75 อันต่อไปคือ 76 ซึ่งเป็นไปได้ที่จะเป็นเอาอย่าง 76 77 78 ขอบคุณ แหม แล้วคิดดูดิ แล้วมีแต่คนอยากให้ผมเปิดคาซึฮะ C6 ดวงผมอย่างนี้เนี่ยนะ จะไปเปิดคาซึฮะ C6 ขายบ้านแน่นอน <laughs> คือแบบ ไม่ไหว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  ไม่ เนี่ย แม้แต่ Klee C แบบตัวเดียวยังลำบากขนาดนี้เลยชีวิตแม่งเลยจะร้องไห้ พอกันที จริงๆผมก็อยากเปิดคาซึฮะ C2 เลยนะ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องใช่ต้องเก็บแหละ ถ้าเกิดดวงยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ คาซึฮะ C2 ก็ยังมีวันนะบอกเลย